สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ รวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของสงครามนะครับ ปัจจุบันเราก็จะพบว่าโอ้โหเสียงของสงครามเนี่ยมันอึกกระทึกคึกโครมฮึ่มฮึ่มกันเหลือเกินนะฮะ มันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของโลกใบนี้หรือไม่ และสงครามอาร์มาเกดดอนนะครับ คืออะไร แล้ว เรานะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบหรือไม่ยังไงนะครับผม วันนี้นะครับเราจะได้รับคำตอบร่วมกันนะครับ กับแขกรับเชิญนะครับ คนสำคัญของเราครับ ท่านศาสนาจารย์มนุศักดิ์ กมลมาตยกุลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์ครับดูข่าวปัจจุบันแล้วรู้สึกว่า โลกเข้าสู่ภาวะสงครามแล้วหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับเอ่อจากที่เราเห็นนะครับมันเริ่มจุดประกายปะทุขึ้นมา
ครับ
ที่โน่นที่นี่นะครับแนวโน้มก็น่าเป็นห่วง
โอ้โหทีนี้นะครับอาจารย์หัวข้อของเราก็คือเรื่องของสงครามอาร์มาเกดดอน
ครับ
เราจะมาคุยกันว่าแล้วจริงๆในพระคัมภีร์เนี่ยมีพูดเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรครับอาจารย์
คือสงครามอาร์มาเกดอนเนี่ยนะครับในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยมันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของยุคเข็น
ช่วงสุดท้ายของยุคเข็นยุคเข็นนี่คือยุค
ยุคเข็นจะจบลงที่สงครามอาร์มาเกดอน
อ่าเดี๋ยวต้องอธิบายให้อาจารย์อธิบายว่าคำว่ายุคเข็นเนี่ยเกิดช่วงไหนยังไงนะครับอาจารย์
คือยุคเข็นเนี่ยมามันก็คือเจ็ดปี
ครับ
เจ็ดปีของยุคเข็นและในเราไม่รู้เหมือนกันมันจะเริ่ม
ตอนไหน
ปีไหนคศไหนแต่มันมันเริ่มแล้วมันจะเป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะครับและส่งผลกระทบที่รุนแรงมาก
ครับ ครับ
เราคิดว่าโลกนี้กระทบรุนแรงและในวันนี้น่ากลัวแต่มันเพียงเป็นเพียงเริ่มต้น
นี่แค่นี่แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่มต้น
นี่ intro
ใช่นี่ intro
ยังไม่เข้าเนื้อหา
ยังไม่เข้าตัวจริงๆเป็นออเดิร์ฟ
อื ม อ๋อ
main course ยังไม่มา
โอ้โฮอาจารย์ครับถ้าให้อาจารย์ไล่ไทม์ไลน์แบบ เข้าใจง่ายๆ ในเรื่องของอาร์มาเกดดอนนะครับอยากจะรบกวนอาจารย์ไล่ไทม์ไลน์ให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
คือคือใน ในช่วงเอ่อเจ็ดปีเนี่ยยังแบ่งออกมาเป็นสองช่วง
ครับ
นะช่วงสามปีครึ่ง นะอันเนี้ยที่เราเอ่อมันจะมีข่าวลือเรื่องสงครามมีความปั่นป่วนวุ่นวายจนกระทั่งเดี๋ยวเมื่อเหมือนกับว่าโลกนี้จะแตกสลายจะอยู่ไม่ได้แล้วมัน วุ่นวายปั่นป่วนไปหมดนะครับ
วุ่นวายมากเลย ครับ
แล้วในนั้นก็จะมีคนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมา
ครับ
ที่เขาเรียกว่า แอนติคริสต์นะครับ หรือผู้ต่อต้านพระคริสต์ที่เขาจะเสนอตัวเป็นผู้ช่วยกู้โลกให้รอด
เหมือนกับประมาณว่าโลกวุ่นวายมาก ขอเสนอตัวมาดูแลบริหารโลก คนนี้ก็ต้องดูน่าเชื่อถือเปล่าครับอาจารย์
น่าเชื่อถือและเป็นคนมีสติปัญญา มีอิทธิพลต่างๆเหล่านี้สามารถโน้มน้าวจิตใจของผู้คนเนี่ยให้ยอม เพราะว่าข้อเสนอของเขาเนี่ยมันเป็นทางออกทางเดียวในเวลานั้น
อืม
ที่คิดว่าจะอยู่ได้
น่าจะมาแนวผู้บริหารโลก
ใช่
อันนี้จะต่างจากพระคริสต์เทียมเท็จที่จะมาคู่กันหรือเปล่าครับ?
คือมันจะมีสองคน
ครับ
คนหนึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองเศรษฐกิจการปกครอง
ครับ ครับ ครับ
มีผู้ต่อต้านพระคริสต์
ครับ
อีกคนหนึ่งเป็นผู้นำศาสนา
อา มาเป็นแพ็กคู่
แพ็คคู่เป็นผู้ชนะเทียมเท็จ
อา แล้วก็มา ปกครองโลกใช่ไหมครับ?
ใช่ปกครองโลกนี้
หลังความวุ่นวายที่ฮึ่ม ๆ กันอยู่
ใช่
โอ้โฮ นี่มันเข้าเค้ามากเลยนะครับอาจารย์
อ่า
ครับผม แล้วหลังจากนั้นน่ะครับ
หลังจากนั้นเขาจะปกครองโลกนี้ทั้งหมดนะ
ครับ
แล้วตั้งตัวขึ้นมาเป็นพระเจ้า
อ๋อ
ตอนนั้นแหละที่อิสราเอลจะไม่ยอม
ครับ
อ่าตอนแรกอิสราเอลยอมนะตอนหลังไม่ยอมก็เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
ครั้งใหญ่เลยนะคือคือเรียกว่ารัฐบาลโลกอ่ะกองทัพต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็ลุมยำอิสราเอลซึ่งเป็นยังไงเขาก็ไม่ยอมเขาก็อยู่ฝ่ายพระเจ้าถือว่าอันนี้ต่างๆ
ครับ
พระเยซูคริสต์จะกลับมา
อ๋อ
อันนั้นเป็นช่วงการกลับมาครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองนี้มันมีซีรีส์ครั้งแรกมารับคริสตจักร
ครับ
และครั้งนี้มาเพื่อจะทลาย
อ้อ
ไอ้ผู้ต่อต้านพระคริสต์รัฐบาลโลก
ครับ
ตรงนั้นแหละคือช่วงสามปีสุดท้าย
ครับ
ช่วงท้ายของสามปีสุดท้าย
อ๋อ ครับ
มีการรบกันเขาเรียกว่าสงครามอาร์มาเกดอนจริงๆชื่อนี้เป็นชื่อเรียกสถานที่หนึ่งในอิสราเอลนะ
ครับ
จะมีสงครามนะฮะครั้งใหญ่ยิ่งมากเลยนะครับแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะปราบ
ครับ
แล้วก็จับผู้ต่อต้านพระคริสต์จับผู้เผยชนะเทียมเท็จทิ้งลงไปในบึงไฟในวิวรณ์บอกแล้วก็มารซาตานก็ถูกจับ
ครับ
ทิ้งลงไปในหุบเหวที่ไม่มีก้นมัดไว้ หนึ่งพัน ปี
ครับ
หลังจากนั้นพระเยซูก็จะปกครองโลกนี้
ครับ
หนึ่งพัน ปีร่วมกับธรรมิกชนต่างๆเหล่านี้
ทำให้เขาก็ถูกปลุกขึ้นมา
เอ่อก่อนหน้าที่มาแล้วก็ถูกปลุกขึ้นมามีกายใหม่
เหมือน ครับ
ปกครองร่วมกับพระองค์เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวง
ครับ
ปกครองแล้วก็ความสงบสุขเกิดขึ้น หนึ่งพัน ปีไม่มีอะไรเลย
ครับ
เอ่อความวุ่นวายต่างๆไม่มีพอครบ หนึ่งพัน ปีมารถูกปล่อยออกมา
อ๋อ
แล้วมันก็ไปล่อลวง
ล่อลวงคนให้มาต่อสู้กับ
อ่าล่อลวงมาต่อสู้กับรัฐบาลของพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับ ครับ
นะฮะแล้วตรงนั้นแหละนี่คือสงครามครั้งสุดท้ายจริงๆที่พระคัมภีร์ก็เรียกว่าอาร์มาเกดอนอีกเหมือนกัน
ที่ว่าสงครามล้างโลก
ใช่สงครามล้างโลกไฟจากฟ้าจะลงมาเหมือนในสองเปโตรบอกพระเจ้าจะล้างโลกนี้ด้วยไฟ
อ๋อ นี่คือ
ไม่สลายเป็นสิ้น
อันนี้สุดท้ายสุด ๆ จริง ๆ แล้ว
หมดแล้วแต่นี้จบเลยและเข้าสู่การพิพากษา
หมดเลย ครับ
เช็คบิล
ครับ
ท้ายสุด
ผู้เชื่อจะมีจดในสมุดบันทึกหนังสือชีวิตใช่ไหมครับ?
หนังสือชีวิต ก็จะถูกแยกออกมา ใครไม่มีก็
โยน
ทิ้งในบึงไฟตามที่ตัวเองได้ทำ
โอ้ ครับ
หลังจากนั้นก็สู่โลกใหม่
ครับ
ท้องฟ้าใหม่
อืม ใครที่มีชื่อจดก็ได้เข้า
ครับ
โอ้โฮ นี่มหากาพย์นะครับอาจารย์ ถ้าเกิดฟังอย่างงี้แล้วเนี่ยนะครับผม เอ๊ แล้วผมก็เกิดข้อสงสัยนะครับอาจารย์ว่า สิ่งที่พระคัมภีร์เขียนเนี่ยครับ ถ้าเราเปรียบภาพในวิวรณ์น่ะครับ ถ้าตีเป็นสถานการณ์จริงอะครับอาจารย์ มันสามารถเปรียบเทียบอะไรได้บ้างไหมครับ ใน เช่น เรื่องของสัตว์ร้ายก็ดี เรื่องของสัญลักษณ์ เรื่องของ ท พระธรรมวิวรณ์จะเป็นภาพเปรียบ ภาพ
ใช่เป็นภาพเปรียบเทียบเยอะ
ครับ อาจารย์พอจะยกตัวอย่างให้เรา อ่า ได้เห็นที่เป็นเปรียบภาพจริง ๆ ในปัจจุบันได้บ้างไหมครับ?
อย่างเช่นสัตว์ร้ายที่มีเอ่อกี่กี่หัวกี่เขานี่นะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันหมายถึงอาณาจักร แล้วก็หมายถึงผู้นำของอาณาจักร
ครับ
ต่างเหล่านั้นที่ที่เกาะกลุ่มกัน
ครับ
ร่วมกัน แล้วก็ขึ้นมาปกครอง เพราะฉะนั้นเอ่ออาณาจักรสุดท้ายที่เรียกว่ารัฐบาลโลกเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ใช่เป็นแบบอาณาจักรโดดๆหรือว่าคนเอ่อคนคนเดียว แต่จะปกครองแบบ
ร่วม
รวบเป็นทีม
เป็นสห หลาย ๆ ประเทศมารวมกัน
ใช่
ครับ
เหมือนนิ้วเท้าอ่ะมีสิบนิ้ว
ครับ
นะตรงนั้นน่ะรัฐบาลแบบนั้นแต่ว่าจะมีเด่นอยู่คนหนึ่งนั่นคือผู้ต่อต้านพระคริสต์
อ๋อ
ที่จะขึ้นมา
ครับ
แล้วก็บริหารเหมือนกับว่าเรามีหลายคนก็ตามที่เป็นผู้นำแต่จะมีประธานหรือว่าเป็นผู้นำในในกลุ่มนั้น
ครับ ซึ่งเป็นประเทศอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหม?
ไม่รู้
ก็ยัง ยัง ยังเป็นคำตอบที่ต้องรอการพิสูจน์อยู่
อันนี้ผมเดานะ
ครับ
<laughs> อาจจะผิดก็ได้
ครับ
ณปัจจุบันเลยนี้เลยเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เพื่อจะสลายอิทธิพลของอเมริกา
อืม ทำไมต้องสลายครับ เขาเป็นอเมริกาไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ฮะ
เขาเป็นอเมริกันไหมอะ?
เขาเป็นอเมริกันแต่ว่าบทบาทของอเมริกันที่เคยเป็นพี่ใหญ่เคยเป็นอะไรนะตำรวจโลกต่างๆเนี่ยทรัมป์สลายตรงนั้นเขาไม่เอาอีกต่อไปแล้วเขาจะเอาอเมริกา
ครับ
first
อ๋อ
แล้วมันบทบาทเขาจะลดลงแล้วมันก็จะกลายเป็นเอ่อขึ้นมาเป็นพหุแล้วไม่ใช่เป็นเอก
อ๋อ
ซึ่งผมว่ามันการเป็นการเตรียมเวทีสำหรับเข้าไปสู่ไอ้รัฐบาลโลก
อืม คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยอเมริกาเล่นบทพี่ใหญ่ ฉันยุ่งไปทุกเรื่องทุกประเทศ
ใช่
แต่ทรัมป์มาไม่เอาแล้ว America First เรื่องของชาวบ้านไม่อยากยุ่ง
ครับเพราะหนี้เยอะเหลือเกินไม่ไหว
แล้วอเมริกาก็จะมองที่โฟกัสที่ประเทศตัวเอง มันก็เลยเปิดโอกาสให้ ไม่รู้เป็นใครอะนะครับ
ขึ้นมา
ขึ้นมา
แต่ผมเดาว่าเป็นยุโรป
อ๋อ ครับผม ที่อาจารย์มองก็คือยุโรป โอ้โฮ อันนี้ก็ต้อง
เพราะยุโรปมันเป็น relate กับอาณาจักรโรมันโบราณ
อ๋อ ครับ อันนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องในดาเนียลด้วยไหมครับ
ใช่
อืมที่
เกี่ยวเนื่อง
ที่รูปปั้นใหญ่ยักษ์ใช่ไหมครับที่
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าพวกนี้เกี่ยวเนื่องกันโดยการแต่งงาน เพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยจริงๆก็แต่งกัน
ข้ามกัน
ข้ามกัน
ครับราชวงศ์นี้แต่งกับราชวงศ์นี้
หมด นะ
ครับ
และซึ่งซึ่งมันจะโยงกับอเมริกาโยงกับแคนาดาโยงกับออสเตรเลียอะไรพวกอย่างเงี้ยก็จะ
ครับ จริง ๆ ก็เป็นเชื้อสายเดียวกันเปล่าครับอาจารย์
ถูกต้องเชื้อสายเดียวและลิงก์เข้าด้วยกัน
อืม ครับ ๆ
และถ้าอเมริการวมกับยุโรปเนี่ย เป็นมหาอำนาจที่น่ากลัวมาก
โอ้โฮ ซึ่งปฏิ
ที่นี่สู้ไม่ได้
โอ้ น่า น่าคิดนะ
ที่นี่สู้ไม่ได้เลย
น่าคิด ๆ แหม สถานการณ์โลกปัจจุบันก็ ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย เริ่มเกาะกลุ่ม เริ่มมีการที่จะสะสมกำลังแล้ว เริ่มฮึ่ม ๆ กันแล้ว โอ้โฮ นะ แต่อันนี้เป็นการคาดการณ์ของของอาจารย์นะครับ
คาดเดา
อย่ายัง
ใช่
ยังไม่ได้เป็นการฟันธงแต่อย่างใดนะครับพี่น้อง ต้อง ต้องดูแล้ววิจารณญาณด้วยนะครับ เป็นการคาดการณ์เฉย ๆ ครับผม แล้วใน ใน ส ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนอะครับ คนไทยอย่างเราเนี่ยฟังดูแล้วเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่าครับอาจารย์ หรือว่าเราควรจะสนใจเรื่องพวกนี้ไหมครับ?
ผมก็เราก็คงต้องเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตนะดูเหมือนที่พระเยซูสอนว่าให้เราสังเกตดูต้นมะเดื่ออะไรเงี้ยเมื่อมันสิ่งนี้ปรากฏก็ให้รู้ว่ามันใกล้แล้ว คือคือพระองค์สอนในแง่ของการเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
ไม่ใช่สอนว่าเราต้องไปไปมีอิทธิพลไป ยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ใช่แต่ว่าเราต้องอยู่อย่างมีสติ
ครับ
แล้วก็เตรียมให้พร้อม
อืม ผู้เชื่อก็คงทำได้ในการอธิษฐานใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อธิษฐานแล้วก็เตรียมชีวิต
แล้วก็รับใช้
รับใช้
ประกาศเป็นพยาน
ครับ ให้คนกลับใจใหม่มาเชื่อในพระเยซู
เออ ใช่
อันนี้คือหัวใจสำคัญ
เออคือคือ พระเจ้าพระคัมภีร์เปิดเผยบอกให้รู้ตอนจบ
ครับ
ว่ามันจะจบยังไง
ครับ
เพื่อว่าปัจจุบันนี้เราควรจะเตรียมตัวยังไง เพื่อให้มันสอดคล้องกับไอ้ตอนจบของทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ อ๋อ ครับ
นี่คือวัตถุประสงค์สำคัญที่ทำไมพระเจ้าบอกตอนจบให้เรารู้
อืม เพื่อที่เราจะเตรียมตัว
ใช่
เพื่อที่เราจะตระหนัก
เออถ้ามันจบแบบนี้เนี่ยแล้วเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราควรจะเตรียมตัวไง
ครับ
คือคนไม่รู้ตอนจบเนี่ยเขาจะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเตรียมตัวยังไง
เขาอาจจะชิล
ก็เดาไปหมดหรือไม่ก็กลัวจน
ๆ ก็หนักไปข้างเลยคราวนี้
ไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ซึมเศร้าไปเลยสติแตกนะ
หลายคนก็ ก็ ก็มีอารมณ์อย่างนั้นนะครับอาจารย์ มีความวิตก มีความกังวล โอ้โฮ สงครามจะเกิดแล้ว เศรษฐกิจจะพังแน่เลย จะต้องตกงานแน่เลย โอ้โฮ พระเจ้าจะช่วยไหมเนี่ย
เออเออหวาดผวาไปหมด
กลัวไปหมดเลย
ใช่
อาจารย์จะแนะนำคนเหล่านี้ยังไงดีครับ?
ก็เหมือนพระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลย
อย่ากลัวเลย
ครับคือ พระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่มีความรักที่มั่นคง
ครับ
แล้วก็พระเจ้าทำได้สิ่งที่เราคิดไม่ถึง พระเจ้าทำได้ เพราะฉะนั้นโลกจะปั่นป่วนวุ่นวายก็จริง เหมือนกับตอนที่พระเจ้ากระหน่ำอียิปต์อะ
อา
ลองคิดดูแล้วกัน โอ้โห อียิปต์เนี่ยโกลาหลวุ่นวายหมดแต่ที่โกเชนอิสราเอลอยู่สบายเลยปัญหาอะไร
ครับ ครับ
เจ้าดูแล ฉะนั้นพระเจ้ารู้วิธีว่าจะปกป้องเรายังไง จะดูแลยังไง
ครับ ถ้าอยู่ในพระเจ้า
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ใช่
ครับ
แล้วโลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรา
ครับ
เราอยู่ชั่วคราว ทำหน้าที่ของเราให้ดี
ครับ
แล้วเราก็ไป
อาจจะลำบากบ้างในสถานการณ์เศรษฐกิจ แต่ถ้าหัวใจเราอยู่ในพระองค์ ข้างในเราจะมีสันติสุข อย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ แต่ถ้าบางครั้งเราต้องถูกข่มเหง
ครับ
อะไรก็ไม่พูดถึงนะ ก็ให้มองว่าเป็นเกียรติยศในชีวิตของเรา
เหมือนสาวกยุคแรก
ใช่ ที่เรามีโอกาสได้ทนทุกข์เพื่อพระคริสต์
ครับ
แล้วพอเราไปอีกโลกหนึ่งเราก็ได้บำเหน็จรางวัลที่พระเจ้าเตรียมไว้
ครับ เหมือนกับเตรียมจิตใจให้เข้มแข็งด้วย
ถูกต้อง
เมื่อสมมุติเกิดการข่มเหง เราจะได้ไม่หวั่นไหว
ครับ
เราจะได้ยืนหยัด เราจะได้เป็นผู้เชื่อที่มีชื่อจดอยู่ในหนังสือชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอ้โฮ ขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่เราได้มาฟังท่านอาจารย์ ท่านอธิบายเรื่องเกี่ยวกับสงครามอาร์มาเกดดอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการเตรียมชีวิตของเรานะครับ รักษาอะไรก็ไม่เท่ากับรักษาชีวิตในทางของพระเจ้านะครับพี่น้อง ขอให้เราร่วมกันนะครับ ร่วมใจกันในสถานการณ์ที่หวั่นไหวแล้วก็เซนซิทิฟแบบนี้ ให้เราร่วมกันอธิษฐาน ร่วมกัน อ่า รับใช้และร่วมกันที่จะมีชีวิตใกล้ชิดพระเจ้านะครับ เพื่อเตรียมชีวิตในวันสุดท้ายที่ใกล้จะเข้ามาถึงนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากนะครับ ที่ให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้นะครับอาจารย์
ยินดีครับ
และนะครับ เช่นเคยครับพี่น้อง สำหรับรายการของเรานะครับ จะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดกับรายการดีๆ มีสาระอย่างรายการ JAISAMARN Talk นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ